เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่ พระธาตุจอมผา แล้วก็วันนี้เราทำงานอยู่จุดนี้ ตรงนี้เรียกว่าด้านทิศตะวันออกของมหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้โยมพรโยมติ๋มมา โอ้โหมาทั้งแกง เห็ดโคนทั้งทุเรียนเต็มเลยโยมพรมา พระเนรอิ่มกันทั้งวัดเลยนะ แล้ววันนี้ทำงานกัน กวาดอยู่ด้านโน้นหมวยริสาเจ๊กมาดันด้านล่างก็มี แม่ลิ้นทอง โยมติ๋มเคียงสันเทีย แม่ชีจินตามายา ส่วนด้านบนนี้ครูบโตมาแล้วนะนี่ครูบโตฝีมือปั้นครูบโต ครูบโตปั้นแล้วนะ ครูบโตปั้นแล้ว เอาไปดูกันหน่อยเป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นบันไดมาแล้วโอ้เย็นดีจังเลย เย็นเย็นอากาศเย็นหนาวด้วย เรามาดูบริเวณนี้ ขึ้นบันไดมา เป็นบันไดไม้ขึ้นมาขึ้นมา แล้วก็มาดูนี่เสานี่ปั้นแล้ว ด้านนี้ปั้นไปแล้ว นี่ใครเป็นเจ้าภาพ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะ หกพัน บาทสำหรับค่าช่างแกะสลักนะ อันนี้ปั้นเสร็จแล้ว ฝีมือครูบโตครูบเหี่ยวหลวงพ่อชุ่ม ซุ่มทำอยู่ แล้วก็วันนี้โน่น กำลังปั้นอยู่เหมยนะ เหมยบารุณีหอไทยสงฆ์แล้วก็ปราณีไม้เกี่ยวกลาง ครูบโตกำลังปั้นตรงนี้ ยอดมนุษย์ก็ผสมปูนนะ นี่ครูบโตกำลังปั้นตรงนี้แหละ นี่เขาปั้นนี้ออกมาแล้วนะ นี่ก็เป็นลูกศิษย์ที่เรียกตัวมาเพื่อจะทำงานให้สำเร็จ อันนี้ก็หน้างานเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ยังมีตานีห้องประมงอีกคนนึง อ่า อันนี้ครูบโตปั้นละนะ นี่ครูบโตนะ อืม อันนี้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโชว์โชว์ครูบโตโชว์ให้ดูดิ อืมโชว์ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ธรรมดาเมื่อไหร่ อืมนั่นเห็นไหม ส่วนสมนึกสมศรีสุขหรือว่าหนึ่งไปเอาไปขนปูนมาอยู่นะ ไปขนปูนมานะ นี่งานในวันนี้ประมาณนี้และแม่ชีวิริยธราอีกคนหนึ่งนะ อันนี้เราทำงานเป็นทีม ทีมภูผาสูงนะ ทีมภูผาสูงเป็นทีมนี้ในวันนี้นะ ก็ปั้นๆก็จะหมดแล้วล่ะหมดแล้วล่ะ งานปั้นๆก็จะหมดละ ก็เหลืออยู่ตรงนี้แหละที่จะต้องปั้นนิดๆหน่อยๆ ก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ญาติโยมทั้งหลายกับการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน กับวัดป่าภูผาสูง อันนี้คืองานถวายแรง ถวายแรง เพื่องานนี้ให้สำเร็จนะ ส่วนครัวก็เป็น แม่ชีนรินทากำลังทำผนังครัวด้านนอกแล้วก็รัศมีประดับวงอยู่ฝั่งโน้นนะ ส่วนเชิดใจทนก็อยู่ทางนู้นกุฏิพี่แหยน ชนิการวังชินกลางอยู่โน่น วิมานทิพย์กับแม่ชีอุตมะธรรมาสุบิแม่ชีสุบินาธรรมาอยู่ใน อยู่ในพระธาตุจอมผา แล้วก็แม่ชีรตินอยู่ในมหาวิหาร ส่วน ลูกศิษย์ลูกหา หลายๆคนก็อยู่ตามจุดของตนของตนนะแม่ชีจารุลานจอดรถนะ สิริมาก็น่าจะอยู่อุโมงค์ โคสิตาก็น่าจะทำงาน เกี่ยวกับ ถอดเทปนะ เป็นหน้างานของงานในวันนี้ถวายแรงถวายงาน อันนี้ลูกศิษย์พระอาจารย์ส่วนป๋าเหลียว ไปบ้านคุณกนกพรวิปนิกรรัศมา ไปขนเหล็กที่คุณโยมกนกพรมีศรัทธาถวายไว้ในพระพุทธศาสนา ป๋าเหลียวไปแล้วนะ ก็ต่างคนก็ต่างทำงานก็ฝากคุณโยมกนกพร ทางโน้นก็น่าจะมีเขียดนะคุณคุณโยมกนกพร ก็คงดูแลที่ไปขนเหล็ก มีอะไรที่เป็นประโยชน์ได้ส่วนมากบ้านคุณกนกพรของอะไรอะไรก็ขนมาที่วัดนี่แหละมาผาเจ็ดบ้างมาผาสูงบ้างนะ ยังมีเสาปูนที่จริงอยากได้เสาปูน อยากจะมาทำกุฏิเล็กๆเป็นกุฏิกรรมฐานเสาปูนคุณโยมกนกพร เป็นเสาแข็งแรงมากนะ ก็ดูว่าเราจะได้อะไรบ้างที่พอขนได้ นี่หน้างานประมาณนี้นะด้านล่างก็พระอาจารย์ให้กวาด วันเสาร์อาทิตย์มีคนมากราบพระธาตุจอมผา ก็ต้องกวาดลานรอบๆพระธาตุจอมผาให้สะอาดนะ อันนี้หน้างานประมาณนี้แล้วก็เย็นฉ่ำเลย เดี๋ยวครูบาหลวงพ่อชุ่มครูบาเหี่ยวก็จะมาสมทบกัน กับหน้างานอันนี้นะ ก็เป็นบุญกุศลตอนนี้ก็เร่งเลยกับบุญกุศล กับบุญการนำเวชภัณฑ์ เป็นกิลานะสำหรับยารักษาโรค ส่งไปยังประเทศศรีลังกา น้ำใจจากคนไทยสู่พี่น้องศรีลังกา ที่ประสบภาวะขาดแคลนอาหารและยาทุกอย่างขาดแคลนหมดนะ เรียกว่าประเทศล่มสลาย ทางเศรษฐกิจเลยนะเป็นศูนย์ติดลบด้วยนะ น่ากลัวมากนะ ขนาดพวกเราแค่นี้ก็ยังค่าน้ำมันจะตายกันอยู่แล้ว ถ้าพวกล่มสลายจะยังไงกันเนี่ยมันจะไม่มีน้ำมันใช้เลยนะ ไฟฟ้าก็จะไม่มีใช้ แก๊สเครื่องหุงต้มก็จะไม่มีใช้ อยู่อย่างใดล่ะอยู่กันไม่มีของใช้ก็ลำบากเหมือนกันนะ เอาทำการทำงานกันไปแล้วก็ ความดีเหล่านี้ไป ผ่อนคลายความไม่สบายของพ่อประมวล สุวรรณธาหายไวๆให้สุนิสาพันธ์สำรงหายไวๆแล้วก็ทนายเป่าหายไวๆ แล้วศิษย์ลูกหาผู้ป่วยไข้ไม่สบายให้หายจาก ป่วยไข้ไวๆแข็งแรงแข็งแรงกันทุกๆคนนะ แล้วก็หลายๆคนที่ กำลังแข็งแรงขึ้นมาก็แข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปอีกนะ สำหรับลูกศิษย์พระมหาธินาคนะ เอาทำงานกันอยู่ประมาณนี้นะ ก็งานปั้นก็ไม่น่ามีอะไรอีกก็มีอยู่ประมาณนี้นะ มีอยู่ประมาณนี้นะ งานปั้นก็มีอยู่ประมาณนี้ เราก็ทำงานกัน วันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะนะฝากจารึกเอาไว้ในพระพุทธศาสนา ฝาก สิ่งที่ดีงามเอาไว้ด้วยฝีมือของพวกเรา ร่มเย็นกันมากเลยญาติโยมทั้งหลายที่นี่นะ ร่มเย็นกันมากมองไปบนยอดไม้ก็มีแต่ดอกไม้ เรามองดูช่อฟ้าที่ญาติโยมบริจาคที่สวยๆ มันเป็นศัพท์สมมติบัญญัติของโลกว่าอะไรดูดีก็เรียกว่าสวย อันนี้ก็ เสียงระฆังก็จะดัง เสียงระฆังจาก ตระกูลพรหมทิง ทศพรบรรจงปลูกออกมาจากโน่นบ้านหนองบัวน้อยนะ เห็นว่าเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมนู้นน่าจะมีงานวัดหนองบัวน้อยนะ พระอาจารย์ก็ยังไม่ชัดเจนได้ยินคุณปตองเล่าแว่วๆนะ ว่ามีงานที่หนองบัวน้อยรู้สึกจะเป็นงานบุญ ที่จัดเป็นหลักเป็นเกณฑ์ของปีนี้ที่วัดหนองบัวน้อย ท่านพระครูหนองบัวน้อยอาตมาพระมหาท่านก็เคารพท่านนะ ก็ให้ท่านก็ให้เกียรติกับที่นี่เสมอมา เอาละนี่คือการงานการบุญ ที่เราทำงานกันอยู่นะ เราจะเข้ามาปรับแบบบริเวณด้านหลังมหาวิหารพุทธปรินิพพานแล้วนะ ถ้านั่งร้านของช่างแดงยังไม่ได้ใช้ก็จะถูกรื้อลงก่อนนะ เดี๋ยวจะใช้ก็จะมาตั้งใหม่นะ เพราะว่าเราจะต้องทำงานบริเวณนี้แล้วนะ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ที่ถวายแรงถวายงาน ทุกๆท่านนะ ก็ลูกศิษย์ยังมาถวายแรงถวายงานกันได้เหมือนเคย สำหรับผู้ที่ยังว่างอยู่นะ ส่วนผู้ที่มีการมีงาน ก็ก็ทำงานของตนของตนไป ส่วนที่พอผู้ว่างนะผู้พอว่างนะ ผู้พอว่างพอมาเอาบุญได้ก็มาเอาบุญกัน เขาเรียกว่ามาเอาบุญนะ ถ้าผู้พอว่างก็มา ทำงานมาช่วยเหลือกันนะ มีภาพประมาณนี้ญาติโยมทั้งหลายให้ทุกท่านได้ เห็นหน้างานที่อาตมาพระมหาธินาถพาทำ อาตมาพาลูกศิษย์ลูกหาทำ ก็ได้ทำนะถ้าพระอาจารย์ไม่ได้พาทำลูกศิษย์ก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน ก็เพราะอาจารย์เป็นห่วงลูกศิษย์พาทำโน่นทำนี่ก็ได้ทำงานร่วมกัน ได้สร้างวัดร่วมกันนะ ภาษาทุกกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนี่คืออัปเดต ในวันนี้นะร่วมบุญร่วมกุศลกันได้กับอาตมาพระมหาธินาถกับโครงการนำ ยารักษาโรคส่งไปยังประเทศศรีลังกา น้ำใจจากพี่น้องชาวไทยชาวพุทธด้วยกัน ส่งไปยังประเทศศรีลังกาให้คณะสงฆ์และประชาชนที่นู่นได้มียารักษาโรคตามสมควรที่เราบริจาคกันไป ที่เบอร์บัญชีพระธีรนาถธงชัยธนาคารกรุงเทพเลขที่ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ สอง หก ห้า เก้า สี่ ร่วมบุญกันได้ตามอัธยาศัย นี่คืออัปเดตในวันนี้ขอเจริญพร